อ้าวแล้วก็กราบสวัสดีทุกคนกันเลยนะครับวันนี้มาอยู่กับเกม Dead by daylight นะครับวันนี้คือไม่ได้มาเล่นให้ดูความโหดนะครับหรือว่ามาแบบมีสาระอะไรนี่คือทางช่องผมไม่มีนะครับใครที่แบบหาสาระก็ ดูไปเลยครับมันมีแต่แบบ ดูดิดู perk ผมดิดู perk ก็โง่แล้วนะครับวันนี้เรามาอยู่กับตัวเดโมกอร์กอนนะครับตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อ๋อไม่ใช่ตัวเหี้ยนะครับเขาเป็นแบบอสูรนะครับเป็นอสูรปีศาจแบบ ออกจะยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราวิ่งมา ไม่เจอใคร เลย อันนั้นอ๋อนั่นเครื่องปั่นไฟครับโอ้ อ๋อขอโทษนะครับพอดีว่า ร่างกายขาดวิตามินซีนะครับแล้ว ทำไมโอ้ ทุกคนเครื่องข้างล่างมีเครื่องปั่นเขามีคนปั่นนะครับเดี๋ยวโอเค ผมจะมาดูก่อนว่าใครมันบังอาจมาปั่น โอเคเขาปั่นอยู่เลย โอ้แล้วกูไปทำไมเนี่ย โอเคทุกคน เขาโดนไปหนึ่งดอกว่ะ โอเคครับ แล้วบอกเลยว่าด่านนี้กับเดโมกอนนี่แบบ คือแบบจะไม่น่าเป็นไรที่แบบเข้ากันได้นะทุกคน เอ้า โอ้แล้วกูหาไม่เจอ ผมบอกแล้วว่าร่างกายผมมันขาดวิตามินซีอ่ะทุกคนเห็นปะ เฮ้ยขวดนม เฮ้ยมันใช้ขวดนมใส่ผมเลยว่ะ เอาได้ดิได้ดิทั้งวันปะล่ะทั้งวันปะล่ะกูว่าทั้งวันดิ ทั้งวันกูว่าทั้งวันทั้งวันก็ทั้งวันมาดิ ทั้งวันก็ทั้งวันมาดิ ไล่ทั้งวันน่ะ มาดิไล่ทั้งวันน่ะเฮ้ย เฮ้ยใครวิ่งตัดหน้าวะเฮ้ย โอเคทุกคน เรียบร้อยครับไม่มี balance นะครับ เอ้าแล้วกูโดนตันโอ อะไรเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับเราปล่อยไปก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราแบบไล่ไม่ได้นะครับแต่ว่าเราไม่อยากไล่นะครับแบบเดี๋ยวมันร้องไง โอเคทุกคน เราทุบเครื่องไปก่อนครับ เราทุบเครื่องไปก่อนครับ เรียบร้อยแล้วผมว่ามันต้องพับไม้แล้วผมว่าแล้ว ผมรู้ไงผมรู้ชะตากรรมของมันไงว่ามันต้องโดนนะตัวนี้ ตัวเมื่อกี้มันมีขวดนมมันก็เลยแบบโชคดีของมันนะ โอ้ตรงนี้มันหน้าต่างเหรอวะ โอเคทุกคน โอเคครับ โอเคครับทุกคน หวดโอ้โหไม่โดน อะไรมึงเมาอะไรมึงเมาอะไรมึงเมาอะไร โอเคครับผมมาครับ มาครับ ผมไล่ทั้งวันได้แล้วทุกคนผมไม่ซีเรียสแล้วผมไม่ซีเรียสแล้วผมจะเอาแม่งตัวนี้แหละ เออมาดิ เฮ้ยเขามี balance แน่เลย มึงจะโชว์อะไรมึงจะได้ hard โชว์อะไรฮะ เอาละทุกคนแบบเขาโชว์แบบอะไรไม่รู้นะครับ step sparking ดีออฟชิตอะไรของเขาไม่รู้นะครับ โอเคแล้วลุงบินนะครับลุงบินมายืนแบบยืนให้กำลังใจนะครับโอเคผมเจอลุงแล้ว ลุงมีไฟฉายด้วยทุกคนเออ ลุงมีไฟฉายนะครับ เฮ้ยลุงเขาทำอะไรอ่ะลุงเขาเปิดกล่องเหรอ มันเกินไปอ่ะลุงมันเกินไป เรียบร้อยนะครับลุงแตกครับลุงน่าจะมีบอลโล่นะทุกคน ใช่ผมปะ โอเคผมไม่เสี่ยงนะครับเขามีบอลโล่แน่นอนเลย ปล่อยเขาไปครับผม เสียเวลานะครับเสียเวลาไล่ โอเคตอนนี้ไล่ได้แล้วนะครับเขาน่าจะมีแทงหลังนะ แล้วผมมาตรงไหนวะเนี่ย ผมบอกแล้วทุกคนคือแบบ2 perk ผมก็แบบ น่าจะได้ทั้งตี้นะครับ ผมน่าจะได้ทั้งตี้อยู่แล้วแหละ เห็นวะ เฮ้ยมงกุฎ เอาเนี้ยหยุดทำไม โดนไปก่อนหนึ่งดอกทุกคน เขาฉีกมาทางนี้ว่ะ เฮ้ยเขาไม่พับไม้ด้วยด่านนี้ผมแบบ skill ไอ้นี่ไม่ได้เลยอ่ะดูดิ ไม่ได้ทุกคนมันแบบ ไอ้นี่เยอะเกินว่ะ เฮ้ยแล้วมึงไหนหาทำไมวะโอ้ ไปไหนเนี่ย เฮ้ย หมดแล้วหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม ฮะ หมดแล้วใช่ไหม ได้หมดแล้วใช่ไหมล่ะหมดทุกอย่างแล้วใช่ไหม โอ้โหแล้วกูทำอะไรเนี่ย ไม่ไหวเลยทุกคนไม่ไหวเลย เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับบอกเลย มาดิกูได้ทั้งวันน่ะ มึงทั้งวันปะล่ะกูทั้งวันเหมือนกัน ทั้งวันเหมือนกัน โอ้ยไม่โดน โอ้ยไม่โดน ทุกคนเขาแบบโปรผมเขาโปรหลบผมแน่เลย มึงจะโชว์อะไรมึงจะโชว์อะไร มึงจะโชว์อะไรฮะ โชว์อะไรนักหนา โอเคผมเจอเฟิงหมิ่นนะครับทุกคน เอาล่ะผมเห็นเขาแล้ว เรียบร้อยครับ เฮ้ยกูนี่เรียบร้อยครับผมนี่เรียบร้อยเลยทุกคน โอ้โหแล้วมึงวิ่งไปนู่นตอนไหนวะ โอ้ ครับก็ถ้าตัวไหนเล่นไม่เป็นก็อย่าไปเล่นเลยทุกคน แต่ว่ามันต้องฝึกไงไม่ฝึกแล้วแบบจะเล่นเป็นหรอ พูดง่ายๆโง่ๆนะทุกคนผมเนี่ย มึงตายแน่เฟิงหมิน ตายสะบัดเมาส์แบบ310 องศา ทำไม กูจะเอาคนนี้อะทำไม อะ เอา เรียบร้อยครับ ไม่ถึงว่ะทุกคน มันไม่ถึง ตายยาก เรียบร้อยครับ เรียบร้อยดิ เรียบร้อยดิ ผมเห็นคนอยู่แถวนี้ว่ะ อยู่ไหนวะ โอ้ ขาดวิตามินซีนะผมเนี่ย ผมบอกเลยผมมีโนวันทุกคนผมไม่ต้องห่วงชีวิตแล้ว ชีวิตและทรัพย์สินผมไม่ต้องห่วงว่ะ แต่ผมวางหลุมใส่แม่งก่อนเอ้าไอ้ลุง ลุงต้องโดนลุงต้องโดนลุงต้องโดนระยะแบบนี้ เอ้าลุงไม่ได้ฮาร์ดปะเนี่ย เฮ้ยลุงทำไร ลุงจะโชว์อาซิบโกอาชิบเก้อะไรของลุงอะ โอเคแขวนเสาเดิม เจอเนียแล้วทุกคนเอาเนียดีกว่า เขาน่าจะเนียนแถวนี้แหละ เฮ้ย มึงปั่นไฟเวอร์เกินไปปะเฮ้ย เฮ้ยแล้วมึงปั่นเวอร์เกินไปปะเฮ้ย เฮ้ยมึงปั่นเวอร์เกินไปปะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับไม่พับแต่แรกเรียบร้อยดีครับ โชว์ฟอร์มไลท์โชว์ฟอร์มไลท์ ก็มาดิโอเคผมฟอเครื่องปั่นไฟ กูลืมไปว่ามันมีหลุมนี่หว่าทุกคนผมลืมไปว่าตัวนี้แบบมันวางหลุมได้อะเนี่ย เห็นปะ เฮ้ยมึงทำอะไรกันวะ ทำอะไรกันวะ ฮะ ทำอะไรกัน ถามว่าทำอะไรกัน ทำอะไรกันทำอะไรกัน วนด้วยวนแบบนี้ โดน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 วนหลายรอบเหรอมึงชอบวนใช่ไหม ชอบวนใช่ไหมเองอะ ฮะ ชอบวนแบบจานเจจุกิง motherfucker of shit หลอกไฟไปสองเต็ปหลอกไฟไปสองเต็ปครับ โอ้ย Dead Hard ว่ะ หลอกไฟไปสองเต็ปครับเรียบร้อยครับรอบนี้ไม่มี Dead Hard ครับ ไม่มี Dead Hard ครับรอบนี้ครับ แม่มันเล่นกับเดโมกอร์กอน โอเคทุกคนเสาอยู่ข้างหน้าวะผมเกือบไม่เห็นเสาแล้ว ผมจะมุดไปรูนู้นนะทุกคน เฮ้ยแล้วกูมุดมาทำไมเนี่ย เฮ้ยแล้วกูมุดมาทำไมเนี่ย เฮ้ยเจอแล้วทุกคนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อ้าวอ้าว อ้าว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 งงงงงง เฮ้ยตรงนั้นไม่มีไม้น้อง ผมหลอกไฟมันวะผมหลอกไฟมันวะ มัน Dead Hard ทุกคนมัน Dead Hard ไม่ Dead Hard ล่ะฮะ จะลองเชิงเหรอ จะลองเชิงเหรอ โอ้แม่งคุยลมผมยับยับเลย ไปผมต้องหาลุงแล้วก็เนียนะครับเนียเขาเฟสสุดท้ายกับลุงนะ ส่วนไอ้เด็กแคทไอ้ตัวใหม่ทุกคนผมจะปล่อยมัน พังไม้แบบ เฮ้ยผมก็เล่นเอาเรื่องเหมือนกัน อ้าวนี่ไงทุกคนพูดถึงก็เจอเลยวะ มันเนียนเกินมันเนียนเกิน เอาล่ะผม moonwalk มาผม moonwalk มา ผม step back แบบจานเจ master gamer แบบจูคิง motherfucker โอเคครับเจอครับ หลอกไฟมันเป็นหนึ่งเต็ปทุกคนอ้าวเฮียมันฉีก หลอกตัวเองผมหลอกตัวเอง เรียบร้อยมันหล่มผมแล้วทุกคนรอบนี้มันยาวว่ะ รอบนี้มันยาวว่ะผมต้องตามว่ะ รอบนี้มันยาวผมต้องตามว่ะ เฮ้ยลุงวนหาพระแสงอะไรอ่ะ โอ้โหโอ้โหดึงมาหาเพื่อนโอ้โห ดึงมาหาเพื่อนโอ้โห ไม่เป็นไรครับปล่อยมันไปครับเอาเฮี้ยนี่ก่อนครับเฮ้ยโทษครับขอไปในคำหยาบครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม ไอหาไปดิครับ ได้หาไปดิครับ เฮ้ยแล้วคนนี้มาวิ่งตามทำไมไปไหนแล้ว วิ่งตามเฉยเดี๋ยวกูเอาแม่งเลย โอเคทุกคนเจอเนี่ยครับผมเจอแล้ว แขวนก่อนผมแขวนมันก่อน ผมว่ามันเจอหลุมแน่เลยว่ะมันทำไมเล่นกับผมแบบนี้วะ ไอ้พวกนี้มันเล่นไม่ซื่อแน่เลยทุกคน เขาน่าจะไปดึงกันแล้วนะครับ เฮ้ยรอยเลือด เฮ้ยรอยเลือดเขาดึงกันแล้วทุกคน อะไรของพวกมึงเนี่ย ได้ดิอ้าวอ้าวได้ดิอ้าว โดนหลอกไปเด้โดนหลอกไปเด้ โอเค เฟสสุดท้ายทั้ง 3-4 คนเลยนะครับ เรียบร้อย ลุงอยู่ไหนวะผมได้ยินเสียงลุงไออยู่นะลุงเป็นหวัด ทุกคนได้ยินเสียงลุงไอปะ ผมว่าผมได้ยิน โอ้ยลุงแกไปไหนวะ เฮ้ยแล้วหายไปไหนหมดอ่ะเฮ้ย โอเคมันน่าจะตามไม่ยากนะครับเพราะว่าทุกคนเขาเจ็บอยู่นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ฝั่งนี้ไม่มี เฮ้ยทุกคนมีคนปั่นด้วยแหละดูดิ คนปั่นไว้นะครับเดี๋ยวผมวางไอ้นี่ไว้ เฮ้ยผมเจอแล้วทุกคน ทางมันตันทางมันตันไอ้น้อง โอเคนะครับไม้หมดแมปแล้วน่าจะแบบ เขาไปปั่นไฟต่อว่ะทุกคนผมเจอแล้ว อะไร มึงทำอะไร โอ้ ใจเอ๋ โอ้ย หายไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย หายเฉยวะ ยังเงินเฉยเลย เงินเฉยเลยทุกคน มึงทำอะไรเนี่ยเราทำอะไรเนี่ยฮะ เฮ้ยตัวนี้มันป่วนว่ะ มันเที่ยวมันแตกเครื่องว่ะทุกคนผมว่ามันอยู่แถวนี้แหละ เออมันอยู่แถวนี้แหละผมเชื่อผมดิ ตู้นี้ปะ เปิดแม่งทีละตู้เลย ไม่เอานะครับเสียเวลา เฮ้ยเราไปไหนอ่ะเฮ้ย ไม่เอาดีกว่า นี่ไงทุกคนเจอแล้ว เรียบร้อยครับทุกคน แม่เนียนตั้งนานนะเรา โอเคตอนนี้มีเสาครับ โอ้ผมบอกแล้วผมไม่มี perk ผมก็ละเล่นได้ทุกคนดูดิ โนวันก็ยังไม่ได้ใช้เลย จะคานไปไหนจะคานไปไหนฮะ มันไม่มีที่สำหรับเองแล้วแหละลุง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสาไกลเกิน เสาไกลเกินบางทีอะ เออเสาไกลเกิน ทุกคนหมวแขวนเขา3เฟสทุกคนเลยนะ เฮ้ยผมเจอโอ้ โอ้ โอ้เครียด แล้วมันหายไปไหนวะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่กด ติดตามนะครับขอบคุณมากครับผมไม่ใช่สิ กูหล่อนปะนี่ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเมื่อกี้ผมหล่อนนะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณมากครับ